สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมงวดประจำวันที่ 20 กันยายน 2564 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 19 กันก่อนนะคะ วันที่ 19 นอยเฉพาะกิจออก 983 นะคะ พี่น้องจ๋า เด่น 8 มานะคะ 83 มาตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าเข้านอยเฉพาะกิจนะคะ ส่วนล่าง 52 52 ก็หลุดไปเนาะ ส่วนพิเศษบนออก 244 นะคะ พี่น้องจ๋า 44 ก็หลุดนะคะ น้องหวึงมีแต่ 42 ส่วนล่าง 84 84 มาตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าล่างนะคะ ส่วนปกติออก 957 นะคะ พี่น้องจ๋า 57 ก็หลุดนะคะ ล่าง 90 น้องหวึงก็ไม่มีมีแต่ 80 เนาะ ส่วน VIP ออก 712 712 มาตารางกำลังวันทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ล่างออก 89 เนาะ 89 ก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าแค่ 2 คู่เนาะ เข้าน้อยเฉพาะกิจบน 83 ตรงๆ แล้วก็พิเศษล่าง 84 ตรงๆนะคะ เข้าแค่ 2 คู่นะคะ พี่น้องจ๋ารอบนี้ ก็ยังดีกว่าหลุดเนาะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 20 นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 20 เนาะ 20 กันยายน 2564 นะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ เพราะว่าน้องบึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋า คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ มาดูตารางของวันที่ 20 นะคะ ตารางของวันที่ 20 ก็จะมี 4 นะคะ มี 5 0 แล้วก็ 6 นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนตัวเด่นก็คือ 9 กับ 3 นะคะ9 กับ 3 นะคะ วิ่งรูดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า 9 กับ 3 ส่วน 9 ก็จะมี 90 95 98 นะคะ ส่วน 3 นะคะ พี่น้องจ๋า จะมาเบิ้ลไหมเนาะ33 34แล้วก็38นะคะมาดูชุดกันนะคะ วันนี้ไปไวนะคะพี่น้องจ๋าใครพี่ๆท่านไหนที่ไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับคู่ให้เด้อจับในตารางกำลังวันได้นะคะพี่น้องจ๋าเอาเด่นวิ่งรูดจับนะคะ น้องหวึงจับออกมาให้แค่นี้นะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่ากลัวมันหลายตัวเกินไปเนาะ ชุดกันก็จะมี24มี97 75แล้วก็94นะคะพี่น้องจ๋า ชื่นชอบตัวไหนก็ดูได้นะคะพี่น้องจ๋า ถ้ามีตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับเด้อค่ะเด้อไปกลับนำเด้อ ดูก่อนนะคะถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางนะคะน้องหวึงชอบ95กับ93ส่วน3ชอบ34นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนชุดกันนะคะชุดกันชอบ75กับ94นะคะอันนี้คือชอบส่วนตัวนะคะ เผื่อพี่ๆชอบเหมือนน้องหวึงเนาะถ้าตามได้นะคะถ้าชอบเนาะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ถ้าใครชอบก็จดได้แคปได้นะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงเนาะสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ